ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมลาวรอบดึกของแม่น้ำหนึ่ง
วันที่ 15 มกราคม 2568 แนวทางลาวสามัคคีวิ่งรูด 2 กับ 1 ฟัน 1 เจาะ 72 71 21 ชุด 3 ตัว 721 แนวทางลาว VIP วิ่งรูด 6 กับ 3 ฟัน 3 เจาะ 56 53 63 ชุด 3 ตัว 563 แนวทางลาวสามัคคี VIP วิ่งรูด 5 กับ 4 ฟัน 4 เจาะ 75 74 54 ชุด 3 ตัว 754 แนวทางลาวสตาร์ VIP วิ่งรูด0กับ 3 ฟัน 3 เจาะ 70 73 30 ชุด 3 ตัว 703 แนวทางลาวกาชาดวิ่งรูด 8 กับ 0 ฟัน 0 เจาะ 78 70 80 ชุด 3 ตัว 780 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ